อานาปานสติไม่ได้ยาก แค่กำหนด ลม หายใจเข้าหายใจออก นะ คือมันไม่ได้ยากอะไรเลย ที่มันยากตอนนี้คือมีความคิด ความคิดมันฟุ้งซ่าน มันไหลไปตามนั้นอ่ะ ใหม่ๆมันก็เป็นอย่างนี้ ไม่ว่าตัวหลวงตาเองหรือใครก็ตามฝึกใหม่ๆเนี่ย เพราะเรายังไม่คล่องเรายังไม่มีฐานสติยังไม่มีกำลังมันก็เป็นธรรมดา จะให้ปุ๊บได้ปุ๊บดังใจอ่ะมันก็ไม่ได้นะ มันต้องอาศัยความเพียรอาศัยเวลา นะ การฝึกฝนเนี่ย โดยเฉพาะฝึกลมเนี่ยฝึกจิตเนี่ยมันไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว จริงไหม อยู่ๆมาในชาตินี้เราจะมาฝึกเอาอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดา นะ แต่ถ้าเราตั้งใจมีศรัทธามีความมุ่งมั่นมีอินทรีย์เรียกว่า พร้อมอ่ะ นะ เพราะการปฏิบัติเนี่ยมันเต็มไปด้วยความคิด เพราะสัญญาเนี่ยความจำโดยเฉพาะเราไป ฟังมาจำมาเยอะแยะมากมาย นะ เข้าใจไหม ไอ้ตัวสัญญาเนี่ยตัวความจำนี่แหละ มันจะ สงสัย เรียกว่าเกิดวิจิกิจฉาหรือนิวรณ์เนี่ยเต็มที่เลย นะ เพราะฉะนั้นเราแค่กำหนดดูลมรู้ลมเข้าลมออกนะ ลมยาวเข้าก็รู้ตามมันกำหนดไป ลมออกยาวก็รู้อยู่เงี้ยอ่ะ ฝึกไปตามไปรู้ไปนะ ความคิดมันก็มีอยู่ตอนแรก นะ แต่อาศัยสติเนี่ยมัดไว้กับลมแค่นั้นไม่ว่าลมจะสั้นก็รู้ลมอยู่กับลมให้ได้ว่างั้นเถอะขอให้มีสติมัดไว้จับไว้กับลม นะ ถึงมันจะหลุดไปเราก็ดึงกลับมาอยู่กับลมอย่างเงี้ยนี่คืออานาปานสตินะ จะเป็นลมชนิดไหนอย่างไรเนี่ยเป็นอานาปานสติได้ทั้งหมด นะ เรียกว่า ได้หมดเลย นะ เพราะฉะนั้น หลวงตาเนี่ยฝึกอยู่ใหม่ๆนี่ก็เต็มไปด้วยความคิดด้วยความสงสัยเหมือนกัน และเราก็จะเหลือบดูมันอยู่เรื่อยๆดูลมไปด้วยดูความคิดไปด้วยดูเวทนาไปด้วยเนี่ยมันจะมีสติปัฏฐานสี่ด้วยเห็นไหม มันรวมอยู่ที่อานาปานสติทั้งหมด นะ เมื่อสตินี้มีกำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันก็ยิ่งจะเห็นชัดเจนมากขึ้น เห็นความคิดชัดเจนขึ้น เห็นแต่ความฟุ้งซ่านเห็นแต่ความทุกข์ เห็นไหม เห็นเวทนายังมากระทบนิดเดียวเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็น50 เท่า100 เท่า เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นหรอกที่จริง แต่มันจะเห็นชัดเจนขึ้นเห็นโทษมันชัดเจนขึ้น รู้ไหม ปกติเราไม่รู้อ้าวล้มแล้วจอ เราไม่รู้ไง เราไม่ได้ดูมันก็เหมือนมันไม่มี เข้าใจไหม เพราะตอนนั้นเราเป็นเราคิดนะเรากับความคิดเป็นอันเดียวกัน แต่พอเรามาอยู่กับลมเนี่ยมันจะแยกออกมามันจะชัดเจนขึ้นมาความคิดเนี้ย เห็นไหม เพราะฉะนั้น ฝึกอานาปานสตินี่ นะ มันจะเต็มไปด้วยความคิด และเวทนาต่างๆตามมาเพราะเราดูมันไงเมื่อก่อนเราไม่ดูนึกว่ามันไม่มีไม่ใช่มันเพิ่มขึ้นหรอกมันเหมือนเดิม ฮะ ยิ่งเห็นแจ้งชัดเจนเท่าไหร่ยิ่งเห็นโทษของมัน เข้าใจไหมนี่แหละคำว่าเห็นแจ้ง นะเห็นความไม่เที่ยงเห็นสิ่งนี้เกิดเกิดดับดับอยู่อย่างเงี้ย เห็นไหม เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็อย่างนั้นอย่างเงี้ยเห็นไหมเต็มไปด้วยความคิดที่วกไปวนมาตั้งแต่คำถามหาแต่ปัญหาให้ตัวเอง ใช่ไหม เพราะฉะนั้น อานาปานสติเนี่ย ไม่ต้องไปอยากสงบแค่ตามรู้ตามรู้ นะแค่นี้ นะ ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสติกับลมเป็นอันเดียวกัน นะทีนี้แล้ว มันจะเป็นของมันทีเนี้ย นี่เราอยากให้เป็นอย่างนี้เป็นนิสัยเป็นความเคยชิน นะ เรียกว่าเป็นอัตโนมัติ ทีนี้มันก็หมดปัญหาละ นะ เพราะฉะนั้น อานาปานสติสมาธินี่ นะ